คอยให้คอยเขากาเธอย้ายไปดวงใจแทบปนโอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนทนหา
แหมเพลงมันจัด
อยากหิวมังคุดละมุดพุทราไปให้อะไรข้าไม่กล้า
แล้วมึงก็เอากูไปลงนะมึงเอากูไปลงโซเชียล
จะท
ลงเฟซแน่นอน
ำวัน ไหนผ่านมาเลยบางกรวยรวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำ คนลำลูกกา เธอย้ายไปหัวใจแทบตกโอ้สาวเมืองนนท์ต้อง
นะ
ใช้อะไรหวานมาแก้ม
ทนทนหา
รู้ไงตยศ
อยากหิวมังคุดละมุดพุทราไปให้อะไรข้าไม่กล้าจะทำ วันในว่างให้มาบางกรวยรวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
วางไว้ไง
ฮะ
ของก็ดำอะ
วางไว้
ยังไม่ออกมา
เขาอยู่ที่ไหนอะ
ต้องทนทนหา อยากหิวมังคุดละมุดพุทราไปให้อะไรข้าไม่กล้าจะทำวันในว่างให้มาบางกรวยรวย
ไม่รู้อะเนี่ยเราก็รู้อย่างนั้นอ่ะ
กูไปซื้อของตีสี่ครึ่งจะตีห้าแล้ว ไปซื้อของตีสี่ครึ่งจะตีห้าแล้วกลับมา
วายกาก อะไรอย่าจับดิอย่าจับดิอย่าจับดิ
เขาจ่ายเมื่อวานเมื่อวานมึงไม่ไปจ่าย
ยังไม่ไหวเลย
นั่นแหละจ่ายวันจ่ายวันไหว้
วัน
ไปทีเดียวเลย
ขี้เกียจเอามาแช่เป็ดไก่
ไม่มันมีที่ซื้อไม่ดีอะมึง
แล้วเดี๋ยวจะเริ่มไหว้แล้วอ่าถ่ายรูปก่อนเร็วโทรศัพท์คุณอยู่ไหน
ถ่ายรูปรวบมันก่อน.